สวัสดีค่ะ ปลาทูมี2ตัวแต่ถ้ารักเดียวใจเดียวต้อง Tukazu นะคะ สวัสดีค่ะ Tukazu TH48 ค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับเพลงสัตว์หลังเช้ากับเครื่องบินกระดาษด้วยนะคะ
สดสวยเห็นแสงเรืองรองจากท้องนภาเมื่อมองฟ้ายามอรุณที่ดูว่างเปล่า ถ้าจะขออยากจะขอให้วันนี้ของเราได้มีแต่รอยยิ้มที่งดงาม บางครั้งท้องฟ้าก็มีฝนโปรยปลายและตอนนี้คงจะมีแค่เพียงน้ำตา สิ่งที่หวังในวันนี้ไม่เป็นดังหวังตั้งใจ พรุ่งนี้ต้องลองเริ่มใหม่สักครา ความใฝ่ฝันที่มีในใจ ตลอดคือมีตัวฉันที่ทำตามฝันนั้นเรื่อยมาได้ทำตามสิ่งที่รักได้ทำตามปรารถนาเอื้อมือขวาเป็นดังที่ใจต้องการอธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกลคือชีวิตที่ลอยไปเป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ ตราบแรงลมจะพาพัดปล่อยใจลอยลงในอากาศแค่เพียงเราก้าวเดินออกไป บินไปไกลแค่ไหน เพียงใดก็ไม่สำคัญกว่าการที่ได้โบยบินไปถึงยังไงและที่ไหนมาปล่อยใจไปปล่อยใจฝันปล่อยใจลอยลงในนภาหมุนไป ในเวลาทุกช่วงที่มี แสงเบียงคู่รักคู่ชูโกนิจิ
ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากโหวตให้ Tukazu ด้วยนะคะ